Growth Marketing คอร์สย่อยที่ 6 เรื่องของเครื่องมือช่วยทำสื่อหรือ Content Creation Tool เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยการผลิตสื่อเนี่ย ในโลกปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับมันมีเครื่องมือออนไลน์เยอะแยะไปหมดเลยนะครับบางทีเราก็จะเรียกว่าตัวที่เป็น MarTech ในกลุ่มของดีไซน์นะครับหรือ graphic design เราลองมาดูกันว่าโครงสร้างของคอร์สเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจว่าการออกแบบ graphic design เนี่ยจะต้องมีทักษะอะไรบ้างเลือกสีเลือกโครงสร้างเลือกรูปแบบแบบไหนต้องใช้ฟอนต์แบบไหนนะครับอันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานของความรู้ graphic design หลังจากนั้นเราต้องมาทำความเข้าใจเรื่องแอปพลิเคชันที่ใช้ในการทำ graphic design หรือการทำสื่อ ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างเช่น Canva นะครับการเลือกในรูปใน Freepik หรือว่าการเลือกรูปใน Pexels เป็นต้นนะครับพวกนี้ก็จะมีเรื่องของการเลือก template เลือกสีสันเลือกรูปภาพนะครับต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับจิตวิทยาในการเลือกภาพในแต่ละแบบนะครับอันนี้ก็จะประยุกต์ใช้สีสันควรจะเป็นแบบไหนนะครับควรจะเลือกสีโทนร้อนหรือโทนเย็นควรจะเลือกฟอนต์ที่มันเป็นลักษณะของ masculine หรือ feminine เป็นต้นนะครับแล้วเราก็ต้องมาทำความเข้าใจในเรื่องของแอปพลิเคชันที่ใช้ในการตัดต่อวิดีโอนะครับซึ่งตอนนี้วิดีโอมีความหลากหลายมากๆนะครับเราจะตัดบนมือถือได้อย่างไรด้วยแอปพลิเคชันอะไรเราจะตัดบนตัวที่เป็นโน้ตบุ๊กหรือแท็บเล็ตเนี่ยเราจะตัดด้วยอะไรนะครับอันนี้ก็จะเป็น ทั้งในมุมของความรู้พื้นฐานในเรื่องของการออกแบบและความรู้พื้นฐานในการใช้แอปพลิเคชันนะครับซึ่งเป็นคอร์สที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าถ้าทีมงานเราทั้งหมดสามารถทำสื่อได้เองแล้วก็มีความเร็วเราจะชนะคู่แข่งด้วยความเร็วการสื่อสารสำคัญมากดังนั้นเนี่ย สื่อ ช่วยเสริมการสื่อสารทำให้การตลาดทำการตลาดประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ยอดขายโต